เจ็บไหมคะ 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 เจ็บถึงสุดนี่เลย เพราะฉะนั้นมันจะเจ็บอยู่นะคะ ไม่หลอกกันเนาะ อันนี้ตัดเองใช่ไหมจ๊ะ
ตัดเอง
บ้านอยู่แถวไหนคะ บ้านอยู่แถวไหนจ๊ะ
นาคือ
อ๋อ อันนี้ขี่มาจากอำเภอเพ็ญใช่ไหมคะ นิดนึงนะคะ ปึ๊บ ชึบ โอเค เสร็จแล้ว แล้วเอาออกก็เสร็จค่ะ นิดนึงนะคะ โอเค ได้ตำแหน่งแล้วค่ะ เอาออกแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ชึบ เสร็จแล้วค่ะ เก่งมาก นี่เลย รู้สึกโล่งไหมคะ เคยเอาออกได้แบบนี้ไหมคะ
ไม่
จะเอาออกเป็นชิ้นเล็กๆ ทีละนิด ทีละนิดใช่ไหมคะ อันนี้จบเลยจ้ะ เอาออกให้หมดแล้วนะคะ ให้ดู ปึ๊บ นี่เลยค่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปนะจ๊ะ